สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> วันนี้มีคุณแม่มาด้วย อันนี้เป็น กล้องถ่ายรูปหรือกล้องวิดีโอ Canon นะครับ เป็นความฝันของคนทำ YouTube ทำหนังสั้น แล้วก็สร้างงานที่เพื่อนๆเห็น ตลอดเกือบ 2-3 ปีที่ผ่านมาที่เราทำคลิปไปเนี่ยคือเราใช้อะไรฮะ ใช้อะไรใช้โทรศัพท์อะไร
ใช้ iPhone
iPhone นะครับใช้ iPhone เนี่ยก็มีข้อดีและข้อเสียก็คือถ้าหากว่าถ่าย นานๆมันจะร้อนและที่สำคัญก็คือพอเวลา ถ่ายกลางคืนเนี่ยมันจะมีเม็ดพิกเซลที่แบบแตก แล้วก็ดูไม่ชัดนะครับพอมันดูไม่ชัดมันก็ทำให้คลิปดูไม่น่าติดตาม นะครับแต่ว่า มันก็ดีในระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าก็สำหรับยูทูบเบอร์ทุกคนก็ต้อง ขยับนะครับขยับเพื่อให้ได้คุณภาพก็คืออันนี้เป็น Canon 800D นะครับแล้วก็เป็นช่วงที่ลดโปรโมชั่นด้วยนะครับลดลงไปเกือบ 3,000 บาทนะครับเพื่อนๆต้องไปดูเองนะครับใน Shopee จะมีร้านดังอยู่นะครับ ผมบอกราคาไม่ได้นะครับเดี๋ยว มีปัญหาอันนี้เราแกะ ให้ดูเลย แล้วก็เผื่อสินค้ามีปัญหาก็จะได้แบบว่า ส่งเคลมง่ายนะครับเวลาเพื่อนๆซื้อมาอ่ะช่วยแกะสิ
ไม่ได้หรอกอังกฤษ
สังเกตนะ เดี๋ยวเอาอันนี้ลงมาคือ
เอาพ่อได้แล้ว
นะ กรีดมากรีดนิดนึงเดี๋ยวพอกรีดนี่
มือ
ปึ๊บ ปึ๊บ ดูนะครับ แกะแล้ว
นี่ถุงปอแปะ
ค่อยๆเอาถุงออกก่อน
เย้
อันนี้เขาก็ใส่มาอย่างดีเลยนะครับ ใส่มาอันนี้คืออะไร
ไม่พอนะ
เป็นกล่อง ดูสิครับว่าข้างในเป็นก้อนหินไหม <laughs> นี่ครับหนักพอสมควรนะ ค่อยๆแกะ อ่ะช่วยแกะหน่อยปอกแปะ
เปาะแปะ
นี่ครับ
ว้าว
อ้าวโหมีกระเป๋ามาด้วยครับ มีกระเป๋ามาด้วยนี่ครับ เป็นกระเป๋ามาด้วยโอ้โหโชค จะเกินไปแล้วโอ้นี่ครับ กระเป๋าให้ด้วยนะครับ อ่ะเรามาแกะดูข้างในกัน
มาดูกันเลย
นี่มันดึงไงนะ
อย่างนี้ โอ้ย
เดี๋ยวอ๋อ
ข้างในมีป๊อแปะ
มันมีที่แกะ เอาแล้วนะ มีข้างในเข้ามาอีก
มีสายชาร์จ
ดูอันไหนก่อน อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
สายชาร์จ
สายชาร์จถือไว้ก่อน สายชาร์จ อันนี้คือ
เข็มขัด
ใส่ห้อย
สายห้อยสะพาย ถือไว้ก่อน เอาวางไว้ข้างหลัง <laughs> อะไรอะ
ฝุ่นก็ตา
เอา อันนี้ที่ชาร์จแบตเป็นของ
พัดลม
Canon แท้นะครับนี่ครับ ที่ชาร์จแบต
มาดูตัวกล้องกัน
เดี๋ยวสิใจเย็นๆ
อยากรู้
<laughs> อันนี้เขาแถมมาให้นะครับ32 จิก
ว้าว
ไม่เยี่ยมเลยครับ เพื่อนๆเข้าไปดูนะครับ ช่วงนี้มีโปรโมชั่นแล้วเหมือนว่ารุ่นนี้จะเหลืออีกเครื่องหนึ่งนะครับ ลดลงไปเกือบ 3,000 นะครับ เพื่อนๆลองไปดูนะครับ
นี่คืออะไรอ่ะ
อันนี้เป็น ร้านนี่ครับ
ข้างหลังมีชื่อเลยพ่อ
นี่มีใบรับประกันด้วยนะครับ ทีนี้มาถึง
กล้องไม่มีเลย
ตัวกล้อง นี่ เดี๋ยวก่อนนะ เราต้อง ใช้ มีดค่อยๆตัด ต้องค่อยๆนะครับเดี๋ยวไปโดนเนื้อข้างใน ค่อยเอาออกมา
คุณปอแป๊ะเสียงดัง
ค่อยๆค่อยๆ เขาห่อมาดีนะครับเพราะว่า พวกนี้ถ้าเกิดว่าแตกเสียหายมัน ไม่คุ้มกัน นะครับ โอ้ย เดี๋ยว โชคมันทรมานไหมโชค เพื่อนกับดูครับ ค่อยๆ ปึ๊บนี่ครับ โอ้โห หลายชั้นมากต้องชื่นชมร้านนะครับเพราะว่า ห่อมาแบบ มิดชิดมาก นี่เลยครับโอ้ สภาพกลิกครับ นี่ครับ ปึ๊บ นี่ครับ เอี่ยมกริบเลย กริบเลยครับเพื่อนๆดูครับนี่ โอ้ คุณพระช่วย สั้นครับ ปัญหาคือ
ถ่ายไม่เป็น
<laughs> เดี๋ยวลองนะมันเปิดอย่างนี้หรือเปล่าไม่เคยมีครับนี่โอ้ยครั้งแรกในชีวิตเปิดไฟอย่างนี้ แล้วไงต่อ เดี๋ยวก่อนนะครับลองดูครับแต่เคยเห็นพอมามั่งแล้วล่ะ โอ้โห อุ้ยกริบเลยครับเนี่ย
อันนี้เป็นด้านหน้าจอป่ะพ่อ
แล้วเดี๋ยว ใช่ทีนี้ เดี๋ยวเพื่อนๆมันเปิดยังไงล่ะ เดี๋ยวเรา ดู
เพราะกดตรงนี้ปะสีฟ้าๆเนี่ยอันเนี้ยข้างล่างเนี่ย
ใช่หรือไม่ใช่
หนูว่าใช่นะ กดไปปุ๊บมันก็ได้เลย
<laughs> เดี๋ยว ยังไม่รู้เลยว่าที่ใส่
ผ่าน
แบตใส่อะไรมันอยู่ ตรงไหนอะไรยังไง ไม่เคยมีนะครับเพื่อนๆนะอย่าไม่ว่ากันนะ นี่เปล่าโนเปิดใช่ไหม
ใช่
อุ้ยเปิดได้แล้ว
นี่
โนนี่มั้งครับใครที่มีแล้วก็คงจะแบบว่า นึกหานะครับ
ฉากอัตโนมัติอัจฉริยะ
นี้เขาใส่แบตมาให้นะครับเมื่อกี้ตกใจเอ๊ะไม่มีแบตเอ้าไหนอ่ะ เดี๋ยว
มัน
มันยังไง
ต้องเปิดใหม่
เหรอเดี๋ยวก่อน
เปิดใหม่ มันดับแล้ว เอา
ครับปึ๊บ
นี่ไง
เปิด อ๋อไม่มีการ์ด ไม่มีการ์ด ฉากอัตโนมัติแฟลชในตัวกล้อง ไม่มีการ์ดเขาบอกไม่มีการ์ด ต้องใส่การ์ดก่อน
การ์ดอันนั้นไหนการ์ดอันนั้น
แล้วเวลาเขาถ่ายเขา ยังไงไม่รู้ครับเพื่อนๆเดี๋ยว เราไปศึกษาวิธีใช้ก่อนเนาะแล้วค่อยเอามาลงอีกทีหนึ่งนะครับพอได้มาใหม่ นะครับแต่โอ้โหกริปเลยครับนี่ครับ
คนโชคดีหลับแล้วโชคดี
เดี๋ยว
หลับไปแล้วโชคดีนะ
โอเค อ่ะสำหรับ EP นี้ก็คงจะเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวยังไงแล้วเรา มาทำ EP ต่อไปให้ดูนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่รู้ว่ามันใช้ยังไงนะครับอ่ะสำหรับวันนี้ก็คงต้อง ลากันไปก่อน
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง เมโลดี้ไทยบ้านด้วยนะคะบาย
บ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีครับ